สบายดีแนะสวัสดีพี่น้องอีนเทอร์นึงนี่กำลังจะเข้าไปถ้ำนะพี่น้องท้ำบ้านปักกุ้ยท้ำท้ำมีอย่างก็เปืนท,ำน,ำ,ออทำน้ำร้อนคือทำน้ำร้อนนะนาะคนเข้าไปหลายแค่ะนะั้นบ้านปักกุ้ยเมืองเมืองไส้ปวทองนะนาะคนไหว,ว้พราเลย องประนามได้ปีนี้ได้<ม>เห็นสาวนั้นเรามาลิ่นตลอดจกเราซื้อเด้งามได้สาวเราอะไรมา,มาลบโบรายนะประมาณสิบป่ายคนนะเห็นหอนกูคูโบรายแล้ว าปเขายังค้านเลยเสมอโอ้คือมันซิงแท้คันนี้เล่นทางเข้าไปาพุ่นหน่อยหนึ่งไปใช้ด้วยวมือนมีติดดอไมม่มีติดดรไม้ง่ไม่ต้องเออยบุสราติดดรงไม้ ไม่ให้กติดเขาไม่ให้ไปอยติดอ้อ๋อเธอผู้สาวไล่ทเดีพี่น้องเอ้ยเต็ม ติดดอกเจ้าติดโเบุญสบายดีเอ้ยเออติดในผู้บ่าทางหลังซิได้อะนะฮะใส่ซื้อวนี้ก็ได้ป่ะเจ้าโอ้ยเสียงสาวกโวยหมวนฮ้ย núi rồi bạn, phải leo phùa bạn, nhang, ô, mình còn nhang bò cứ hao nữa, phải tút cờ đó bọn phải tút cờ, nhang thì tút cái nhang, chắc phải uống đi uống đi, suốt ngày thì không lên ăn chung gì cả, <laughs> à, ba không, hồi... phải ừ. bài đồn là phải ở trong ba bên, ừ. bên đây đấy. โดนมาวานเทานึงนี่นึ่งนับเถือ่อน <c oughs> ได้มาบมดสิบเลยเสียเงินค่าภาคไอ้เน่ยเนาะเข้าไปทัพเนาะ <c oughs> โอ้ไก่เติบได้ครับอันนี้ ก็เดี๋ลงพึงงานตอนนั้นมายุมายะขนาดเนาะมีแต่ผีเข้าส่วนนะมีผีเข้าใช่ปะตัวส่วนนัก็เป็นไตกระดูกเทาคนตายกระทึกที่ส่วนเจอขอครงโปรยนะปกติมากินหมากินเพียงกึกนึงนองนี่เลือดกับเลือดแปล่งกับโบกินกินหอ่นแมวพุ่นอยู่เห็ดแห้งไอเสืออยู่อาอังนะ สาแท้รถคอยไปก่อนเจ้าจะได้กินกี่ปุ่นอะไรกันหน่อยนะ

คนหลายแหงหลายแหงเข้ามาในนี้น่าชะเย็นเข้ามาใน con lại con lại thì nó cũng nhẫn như thế này không có thôi

เซมเมอร์นี่คนยังเปิดอยู่เด้อพี่น้องบไม่ใช่ให้เพราะมันคนหลายเฮนเป็นน้องร่ำลังมาตลอดยิงนอกมันคือพวกมันตีหน้าชิเต็มหน่พี่น้องยินออกไปย่างคนเราออกไปตูมันตีเลยอย่างคนเลยไปเบิ่งพี่น้องเลาะเบิ่มมวลลินโอ้คนมาหลายเลยเป็นตมเป็นนั้นเบิ่มเป็นน้องเลย